ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ยเคสแบบนี้ Estella Pro ใช้ได้ไหมคะวันนี้เลยถือโอกาสมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆเลยค่ะ ข้อแรกคือตัดมดลูกรังไข่นะคะ ทาน Estella Pro ได้ไหม ได้ค่ะ คนที่ตัดรังไข่เสมือนกับคนที่เป็นวัยทองเลยค่ะ เพราะว่ารังไข่มันเป็นที่สร้างของฮอร์โมนเอสโตรเจน พอตัดรังไข่ก็คือฮอร์โมนหมดไปเลยกระทันหันนะคะ ถ้าเขามีอาการ sensitive เนี่ยอาการวัยทองเนี่ยรุนแรงกว่าคนที่เป็นวัยทองตามธรรมชาติอีกนะคะ ถัดมานะคะถามว่าตัดมดลูกแต่คงปีกมดลูกไว้ทั้งสองข้าง ไม่ต้องกินยาฮอร์โมน แต่จะมีอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน อ่อนเพลียบ้างเล็กน้อย มีฝ้า มีกลิ่นภายใน อายุ สี่สิบสาม ปี Estella Pro จะช่วยได้ไหม อาการเหล่านี้เป็นอาการ signature ของคนที่พร่องฮอร์โมน ซึ่งจริงๆเนี่ยตั้งแต่อายุ สี่สิบ ฮอร์โมนเราลดลงแล้วนะคะ ลดลงอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคสนี้ทานแล้วก็คือฟันธงเลยค่ะ ดีขึ้นแน่นอนค่ะ เคสนี้อายุ สี่สิบแปด ปี นอนหลับยาก เวลาหลับแล้วเนี่ยหลับไม่ค่อยสนิท ขึ้นมาฉี่กลางดึกแล้ว หลับยากใช้เวลาเป็นชั่วโมง ทำให้ตอนเช้าเนี่ยจะมีอาการเพลียนะคะ ช่วยได้อะค่ะ เพราะว่าคนนี้เข้าวัยพอดี เมื่อฮอร์โมนเพศลด เมลาโทนินลดค่ะ การหลับจะยากขึ้น มี L-theanine นะคะ มีแมกนีเซียมออกไซด์นะคะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยช่วยในการปรับสมดุลของการนอนให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ หาหมอรักษาฝ้าฮอร์โมนอยู่ทาน Estella Pro ด้วยได้ไหมนะคะ อันนี้ช่วยได้เลยค่ะ จะเป็นการช่วยจากภายในควบคู่กันไปเลยนะคะ เพราะ Estella Pro จะคืนสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงให้ แล้วทำให้ฝ้าเนี่ยจางลงจากผิวที่มันแข็งแรงขึ้นค่ะ ถัดมานะคะถามว่ายังไม่ถึงวัยทอง แต่พี่มีอาการร้อนตอนกลางคืนเหงื่อท่วม พี่จำเป็นต้องกิน Estella Pro ไหม มันจะช่วยพี่ได้ไหม ฟันธงเลยนะคะ Estella Pro ช่วยได้ อาการร้อนวูบวาบหรือเหงื่อออกกลางคืนเนี่ยมันเป็นอาการ signature ของการขาดฮอร์โมนวัยทองค่ะเคสต่อไปนะคะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะ ชาปลายมือปลายเท้า ปวดข้อนะคะ ปวดจนนอนไม่หลับ Estella Pro ช่วยได้ไหมนะคะ ช่วยได้ค่ะ เพราะอาการปวดตามข้อกับชาปลายมือปลายเท้า ก็เป็นอีกอาการหนึ่งของอาการวัยทองค่ะ หงุดหงิดทุกครั้งก่อนประจำเดือนมาลูบหัวเข้าหน้าไม่ติด Estella Pro จะช่วยได้ไหมนะคะ ช่วยได้ค่ะ ฮอร์โมนสวิงแล้วเรามีอาการหงุดหงิด Estella Pro จะเข้าไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนตรงนี้ทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นค่ะเพิ่งจะ สามสิบ ปลายปลาย สี่สิบ ต้นๆ ยังไม่ถึงวัยทองเลยอะทานได้ไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอายุ สี่สิบ ต้นๆเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ฮอร์โมนเราเริ่มลดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการนะคะ เราสามารถจัดการได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องถึงตอนที่เราหมดประจำเดือนค่ะ Estella Pro ต้องทาน สอง เม็ดไปตลอดไหม ช่วงแรกเนี่ยแนะนำให้ทานคนละ สอง เม็ด แต่หลังจากนั้นพออาการคงที่นะคะ ใครอยากลดลดลงมาเหลือ หนึ่ง เม็ดได้นะคะ แล้วลองดูว่าคุมอาการได้ไหม ถ้าคุมอาการได้คุณก็ทาน หนึ่ง เม็ดได้นะคะ แล้วมันจะมีปัญหากับตับกับไตไหม ถ้าทานต่อเนื่องวันละ สอง เม็ดไปตลอดนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวพรพันธ์เองหรือตัวคุณแม่เองเนี่ยทานมาเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ ตั้งแต่สูตรเดิมมาจนสูตรใหม่ปรับปรุงใหม่ที่มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะคะ ก็ตรวจสุขภาพทุกปีค่าตับค่าไตทุกอย่างก็ปกติทั้งหมดค่ะ